กอไก่ถึงคอนกฮูกนั่นเองนะคะวันนี้แค่ยังว่าเสร็จแล้วอีกสามมันมีสามถ้าต่อดู หนึ่งสองสามหนึ่ง สองสาม
พี่แคนจะเขียนตัวอะไรคะ
เขียน
เรียกอะไรคะ
เขียน
ถอฐาน
ถอนฐาน
ทำไมไม่เขียนด้านบนก่อนล่ะลูก
ก็แค่จะเขียนด้านล่างก่อน
โอเค แล้วแต่เลยค่ะ
แล้วแต่สองบวกสองเป็นสี่
ถอ ฐาน เข้ามา รอง
อันนี้ ถ้าถ้าไม่มีตรงนี้เป็นอะไรก่อนนั่นนี้นะ
โอ้มีหลายตัวค่ะลูก เหมือนจอจาน เหมือนรอเรือ
เออไม่
ผสมกัน
เป็น
ถอฐาน
และอันที่ข้างล่างวันนี้ผสมอะไร ยึกยึกยักยักอันนี้
ข้างล่างก็ไม่รู้ เหมือนงองู เหมือนยึกยึกยักยักอะไรก็ไม่รู้แหละ เขารวมๆแล้วเขาเป็นถอฐานค่ะลูก ยากนิดนึงเนาะ จำยากนิดนึง
จิตจิตจิต
เหมือนเลขแปดก็เหมือนเหมือนกัน
โอ้
ชึบ
แต่มีกลมๆด้วยเนาะเหลือสอง
โอเค เหลือสองแถวเอง
เด็กก็ได้กับไปสิ
อ่ะเขียนให้สวยๆหน่อยลูก ค่อยๆเขียน เอา ข้ามไปด้านบนอีก แล้วแต่
แค่ลืม
ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้เขียน แถวไหนก่อนก็ได้ เอาพี่เคน ต้องเขียนข้างบนก่อนนะคะ ถอฐาน ตามหลักแล้วต้องเขียนตัวนี้ก่อน เอาเขียนให้ดีๆนะลูก เดี๋ยวไปโรงเรียนแล้วเขียนไม่ถูกนะคะ เอาต่อไป
เออ สุดท้าย แถวสุดท้าย
ค่ะ
ไม่ใช่หนึ่งแถวนะ
เอาเขียนให้สวยๆนะคะ ขีดให้มันตรงเส้นนะคะลูก อ้าวมันเกินแล้ว ไม่เป็นไรอาเขียน เขียนเลยค่ะ เขียนใหม่ ตรงนี้
ตรงนี้
เอาแล้วอ่ะ ทำ มันเขียนจอจานอ่ะลูก ไม่ยากนะ เขียน เขียนหัวก่อนอ่ะ มันไม่ตรงเส้นเลยลูก ไม่ใช่นะ เขียน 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 อันนี้
ยกยกยักยักคีมัน
เขียนให้มันถูก ค่อยเขียน นั่นแหละ ตั้งใจสิคะ ข้างล่างสิคะ ยังไม่เสร็จ ตัวนี้ยังไม่เสร็จนะคะ มันมีสองตัวด้วยกัน ถึงจะเป็นถอฐานนะคะ
ถ้าไม่ถ้าไม่มีอันนี้ก็จะ
ก็ไม่ใช่ถอฐาน
มันเป็นอะไร
ก็ไม่ใช่ตัวอะไรเลย ก็คือผิด ต่อไป ตัวสุดท้าย เปิดเทอมแล้วต้องตั้งใจเรียนนะคะ
เออเธอวันนี้ได้ยังไง
โอเค อ่ะ ระบายสีถอฐาน
ท้อฐานเป็นสีอะไร
ได้ค่ะ
สีสี
ถอฐานเข้ามารอง
เนี่ยอันนี้มาเป็นทาตรงนี้
ฝึกเขียนแล้วก็ฝึกระบายสีไปด้วยในตัวนะคะ
ใช่ครับใช้ปากกาเมจิกไหม
ค่ะ ไม่ค่ะ มันซึม สีเทียนได้อยู่ ถ้าจะเอาสีเทียน
สวยไหม
สวย
นั่นมันทีก็เหรอ
สีไม้ สีเขียว
ที่เขียวเข้ม
ค่ะ
ยังไม่ได้เขียวเลยเนาะเอ๊ะจะไปเราดีแล้วก็แบบนี้นะอ้าว คลิปนี้แค่ขอลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ